Survival เผื่อวันหนึ่งคุณรวยแล้วไปเที่ยวตกอับในที่เปลี่ยวใจ
หนึ่ง ละเลยขั้นตอนปฏิบัติในการวางแผนจึงต้องเผชิญหน้ากับความท้าทายสุดขั้ว สอง มีเครื่องมือเพียงพอจะเอาตัวรอดได้หรือไม่ สาม ถึงทำตามคู่มือก็ใช่ว่าจะสำเร็จ ลืมไปได้เลยกับการดักรอหรือสร้างด้วยมือเปล่า สี่ มีเรื่องเร่งด่วนกว่าที่จำเป็นต้องปฏิบัติ สิ่งที่ควรใส่ใจคือการกู้ภัย ไม่ใช่การดำรงชีพระยะยาว ห้า ไม่ใช่ทำไมต้องเป็นฉัน แต่สิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันทำได้ในสถานการณ์นี้คืออะไร หก ก่อไฟสร้างกำลังใจ ดึงคุณไว้ให้อยู่เป็นที่เป็นทาง พร้อมทั้งส่งสัญญาณและให้ความอบอุ่นไปด้วย เจ็ด อาการขาดน้ำและความร้อนเป็นตัวการทำให้เสียชีวิต แต่สาเหตุหลักก็คือการละเลย ไม่พยายามทำความเข้าใจกับเส้นทาง และตัดสินใจพลาดเมื่อมีโอกาสเติมน้ำ แม้น้ำที่เจอจะสกปรกก็ตาม แปด รู้ตำแหน่งตัวเองเสมอ เพราะหากเริ่มดูแผนที่เมื่อหลงก็สายไปเสียแล้ว